The Ozone Boutique Hotel ในอำเภอเมืองอุดรนะครับ คืนแรกของทริปนี้นะครับ นอนที่อุดรธานี ในตัวเมืองชื่อโรงแรม The Ozone Boutique นะครับ
วันที่เราไปเที่ยวอุดรธานีเนี่ยหลายๆโรงแรมเต็มนะครับ โชคดีที่โรงแรมนี้เนี่ยมีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่งพวกเราก็เลยนอนพักที่โรงแรมนี้นะครับ เราได้ห้อง สี่ศูนย์สี่ นะครับเป็นห้องเตียงคู่นะครับ
สี่ศูนย์สี่นะครับ
ปกติเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราจะจองโรงแรมล่วงหน้านะครับ
ซ้ายมือ
แต่ว่าตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเราก็เลือกที่จะไม่จองโรงแรมล่วงหน้านะครับ ค่ำไหนนอนนั่นนะครับ เพราะว่าการจองโรงแรมล่วงหน้าเนี่ยจะเจอปัญหาหากเราไปไม่ได้นะครับ ยิ่งโดยเฉพาะไปต่างประเทศจะต้องทำเรื่อง refund ยุ่งยากกันนะครับ
ศูนย์สี่ห้องนี้เลย
เราก็เลยเลือกพักค่ำไหนนอนนั่น
นี่เราได้ห้อง สี่ศูนย์สี่ ห้องก็ดูสะอาดดีนะครับ พื้นก็ไม่มีฝุ่นเลย ดูแลความสะอาดดีมาก ส่วนห้องน้ำก็จะเป็นมีกระจกนะครับ ซีทรูได้ อรุณสวัสดิ์ยามเช้า แอทอุดรธานี กินอาหารเช้าง่ายๆก่อนนะครับ รองท้องที่โรงแรมเดี๋ยวออกไปกินข้างนอกกันต่อ
มีเจ็ดชั้น